เหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจลองรักที่หัวใจ ไม่ต้องกลัว No No จ้าไม่ทำจ้า
หมด
พี่ตรงหนูเซ็กซี่ปะ
ห้าม
เซ็กซี่ปะ หนูเซ็กซี่ปะ
ไม่ ไม่
<laughs> เซ็กซี่ไหม
ไม่
ไม่ได้ถ่ายรูปเลยค่ะถ่ายแต่คลิปค่ะไม่ได้ถ่ายรูปมานานมากเลยค่ะไม่มีรูปอัพลง IG แต่แฟนคลับเบอร์หนึ่งเขาไม่ทำงานค่ะเขาไม่ได้ถ่ายรูปให้เลยค่ะ
ทำครับ ถ่ายให้ตลอด
ถ่ายรูปชุดนี้ให้หน่อย
วิ่ง
ไม่มีทำอะไรเลยค่ะเพราะว่าคิดว่าทุกคนก็คงจะจำหน้าเบสแบบนี้ได้แล้วแล้วก็พอใจแล้วค่ะพอใจตั้งแต่แรกแล้วก็เลยแบบไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วก็เลยแบบว่าไม่ได้คิดว่าแบบจะต้องทำอะไรเพราะว่า ก็พอแล้วค่ะ ทำยังไงเหรอคะก็ถ้าเรามีงานทำแล้วใช่ไหมเราก็ต้องแบบว่าขยันแล้วก็มีความรับผิดชอบแล้วก็ คือเราต้องรู้ตัวเองอะว่าแบบคือเราก็ต้องทำทุกอย่างทำทุกทางเพื่อให้เราได้มีรายได้มาเลี้ยงคนหาเลี้ยงคนในครอบครัวอะไรเงี้ยซึ่งก็ต้องเป็นความรับผิดชอบ แผนอนาคตเหรอคะก็คิดว่าน่าจะแบบรักกันทุกวันคบกันไปทุกๆวันอะไรเงี้ยอนาคตก็ไม่รู้เป็นไงเนาะแต่ว่าคือเบสก็คิดว่าเบสก็จะ support พี่เขาเสมอไม่ว่าเขาจะเล่นละครทำอะไรทำธุรกิจหรืออะไรเงี้ยก็จะอยู่ข้างๆไม่ได้เป็นไรค่ะอันนี้คือเสียงปกติถ้าคุยกับทุกคนแต่ว่าเมื่อกี้คลิปเมื่อกี้ก็คือว่าก็เล่นกับพี่ตรงเราก็เลยใช้เสียงสองนะคะก็คือถ้าเราอยู่กับคนรักเราก็อยากจะแบบว่าอ้อนเขาบ้างนะคะแล้วก็ไม่ต้องมีเสียงสองเสียงสามบ้างเป็นธรรมดานะสาวๆน่าจะเป็นเรื่องการไปเที่ยวมากกว่าไปเที่ยวในที่นี้คือหมายถึงว่าเที่ยวต่างประเทศเที่ยวต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเที่ยวในสถานที่สวยๆไปถ่ายรูปพักผ่อนกับเพื่อนอะไรเงี้ยคือเบสไม่ค่อยได้ไปค่ะเพราะว่าเบสทำงานทุกวันก็คือจะต้องทำนู่นทำนี่ตลอดไม่เคยได้ไปกับเพื่อน คือเบสก็ไม่ค่อยสนิทกับใครใหม่ๆเหมือนกันค่ะคือเบสก็จะมีแต่เพื่อนเก่าๆที่สนิทอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพื่อนใหม่ก็ไม่ค่อยมีแล้วยิ่งแบบเราทำงานด้านนี้ด้วยอะไรเงี้ยเราต้องสนิทกับหลายๆคนใช่ปะซึ่งเบสก็เข้าสังคมไม่เก่งเหมือนกันก็ไม่ค่อยสนิทกับใครค่ะแต่ว่า
Happy Birthday ล่วงหน้านะ ขอให้มีความสุขมากๆ ของขวัญวันเกิด ขอบคุณนะที่ซื้อให้พี่ ขอบคุณครับ เอาของ
นี่
โบ๊ทเหรอ
เบสซื้อให้ผม
อ๋อโอเคครับโอ้โหเนี่ยครับโอ้โหดูครับดูครับนี่ โอ้โห
เอาจริงก็ตังผมหมดเลยครับแต่
โอ้โหฝั่งนี้ด้วยโอ๊ตฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย
เบสกับพี่ตรงเป็นคนเลือกสเปค
นี่
ตังผมหมดเลยเอาจริงผมเก็บ
โอ้โห
เอา เลย
Happy birthday ครับ
ครับ
ก็คืนนี้ทำอะไรนะ
เล่นเกมอย่างเดียวครับ
อีก7 วันข้างหน้า
อีก7 วันข้างหน้าก็วันเกิดจ้ะ
อ๋อแล้วทำอะไรก็จะนั่งอยู่อย่างนี้
ใช่
โอ้ไม่ทำอะไรแล้ว
ใช่
โอเคครับเราเป็นอะไรนะเด็กติดเกมคนหนึ่ง
เด็กติดเกมคนนึง
แต่ก็
แต่ก็ได้มาก็ดีใจมาก
รักแม่ไหม
รักครับ
รักเบสไหม
ครับรัก
รักใครบ้าง
รักพี่ตรง
โอ้โหครับ Happy birthday นะครับ Happy birthday ครับโอ้โห
คนสวยซื้อคอมให้ สวยคนหล่อด้วย
ขอบคุณนะโบ๊ทขอบคุณมากๆขอบคุณ
แต่น้อยกว่าผม หล่อน้อยกว่าผม
ขอบคุณที่ซื้อของ
ไม่ มันเป็นคอมผม
อ้าวไม่ใช่ของพี่เหรอ
ไม่ใช่คอมผม ดูครับ
ถ่ายแบบนี้นะฉันจะ